อ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการเทรดนะคะประเภทนะคะการตั้ง เอส แอล ที่แท่งที่เราเข้าออเดอร์เลยเราเข้าออเดอร์แท่งไหนเช่นเราเข้าออเดอร์แท่งนี้นะคะเราจะตั้ง เอส แอล นะคะไว้ที่จุดสูงสุดหรือประหรือต่ำสุดของแท่งนะคะกรณี sell เราจะตั้ง เอส แอล ไว้ที่จุดสูงสุดของแท่งที่เราเข้าออเดอร์กรณี buy เราจะตั้ง เอส แอล ไว้ที่จุดต่ำสุดของแท่งที่เรา เข้าออเดอร์นะคะอันนี้คือการตั้ง เอส แอล แท่งปัจจุบันนะคะที่เราเข้าออเดอร์เลยนะคะหรือเราจะตั้งออเดอร์ในแท่งก่อนหน้านะคะแท่งแท่งที่เราเข้าออเดอร์คือแท่งนี้เนาะแท่งก่อนหน้าคือแท่งนี้นะคะเราอาจจะตั้ง เอส แอล ไว้ที่ตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูการตั้ง เอส แอล แท่ง ที่เราเข้าออเดอร์เลยนะคะในลักษณะแบบนี้เนาะเป็น time frame ห้านาทีนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอก่อนหน้าเนาะอ่ะนะคะเราไล่กันไปที่ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นเราบอกว่า time frame ห้านาทีเราจะตั้ง เอส แอล สามร้อย ที พี หกร้อย ประเด็นก็คือนะคะ อ่ามันมี volume นะคะมันมีปริมาณการซื้อขายสำหรับ เมษาที่ผ่านมานะคะก็คือมีปริมาณซื้อขายที่มี volume ต่อแท่งค่อนข้างเยอะดังนั้นมันจะมีจังหวะให้เข้าเทรดใน time frame ห้านาทีกรณีเรา fix เอส แอล คือสามร้อยจุดเนี่ยมันจะมี จำนวนครั้งให้เทรดแค่ สิบครั้งเดือนทั้งเดือนเนี่ยมีจังหวะให้เทรดแค่สิบครั้งเองกรณีที่เรา fix เอส แอล ก็คือสามร้อยจุดนะคะ สำหรับกรณีที่เราไม่ fix เอส แอล นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบห้า ออเดอร์ที่จะได้ทำการเข้าเทรดในเดือนเมษายนนะคะปริมาณจำนวนครั้งมันก็เยอะขึ้นเนาะผลตอบแทนมันก็เยอะขึ้นนะคะ ทำไมทำไมมันถึงมีออเดอร์เยอะกว่าก็เพราะว่านะคะ volume นะคะปริมาณการซื้อขายมันเพิ่มขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละอันนะคะเรามาไล่ดูตั้งแต่วันแรกนะคะเอามาดูนะ เราจะเทรด time frame ห้านาทีตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเนื่องจากว่าทุกคนเลิกงานนะคะแต่ถ้าสมมุตินะว่าใครที่แบบเข้างานช่วงเช้าคุณก็เข้าออเดอร์ได้นะคะถ้าใครที่แบบว่างช่วงเช้าอะไรเนี่ย เจ็ดนาฬิกาคุณก็เข้าออเดอร์ได้เลยนะคะสามแดงสามเขียวคือเข้าเข้าได้นะคะไม่ได้ fix ว่าจะต้องเข้า สิบแปดนาฬิกาเสมอไป แต่ส่วนใหญ่อะก็คือเลิกงานแล้วก็พร้อมเทรดในเวลาค่ำๆเนาะแล้วก็จะ run พร้อมกันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ อ่ะมาดูนะคะมาดูนะก็คือสามแดงสามเขียวอันนี้มันผิดผิดเราก็ว่ากันไปตามผิดนะคะเปิดมาปุ๊บหนึ่งเมษาผิดสองออเดอร์ผิดก็คือผิดนะคะไม่เป็นไรนะคะตาม trade setup อ่ะพอมาวันที่สองผิดหนึ่งถูกหนึ่งอ่ะมาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะ วันที่สามอ่ะวันที่สามผิดหนึ่งนะคะ ผิดหนึ่งก็ปล่อยให้มันผิดไป เดี๋ยวลุงจะชี้ให้ดูจุดที่มันมีนัยสำคัญ ผิดถูกเป็นเรื่องปกติมันต้องเจอนะ เราจะเอาแต่ออเดอร์ที่ถูกต้องไม่ได้ อ่ะ มาวันที่เจ็ดนะคะ วันอื่นไม่มีจังหวะเข้านะติดเสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วก็มาวันที่เจ็ด ปกติแล้วเวลาเราตั้ง เอส แอล อะค่ะ ก่อนหน้านั้นนะเวลาเราตั้ง เอส แอล มันจะตั้งแค่สามร้อยจุดสามร้อย จุดเอาอยู่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดู time frame ห้านาทีก่อนนั้นเห็นไหมห้านาทีนะคะในเดือนอ่า กุมภานะคะอ่ะมาดูนะห้านาที time frame ห้านาทีในเดือนมกราคมนะคะเราก็จะตั้ง เอส แอล สามร้อย จุดนะกุมภาเราก็จะตั้งสามร้อยจุดเราจะตั้ง fix เอส แอล ไว้ที่สามร้อยจุดทุกออเดอร์นะคะเราจะ fix เอส แอล ไว้ที่สามร้อยจุดทุกออเดอร์แต่พอมาในเดือนเมษายนนะปัจจุบัน volume มันซื้อขายเพิ่มขึ้นแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้สามร้อยจุดได้เลยนะคะหนึ่งแท่งใน time frame ห้านาทีเนี่ยนะคะมี volume ซื้อขายค่อนข้างเยอะดังนั้นมันทำให้แท่งเทียนใหญ่กว่าปกตินะคะปกติ เอส แอล สามร้อยจบแต่คุณดูสิตอนนี้มัน หนึ่งพันสามร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย เกือบ หนึ่งพันสามร้อย จุดแท่งห้านาทีนะปกติระยะ เอส แอล พันกว่าเนี่ยมันต้อง time frame นู่นนะชั่วโมง นะคะต้องเป็น time frame วัน เอช นะคะ โฟร์ เอช อะไรอย่างเงี้ย เอส แอล ลึกนะคะ เพราะแท่งมันโตแต่ในจังหวะเดียวกันเนี่ยณปัจจุบันนะ เศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะเศรษฐกิจไม่ดีคนก็หันมาถือทองนะคะดังนั้น volume ใน time frame หนึ่งแท่งเท่ากับห้านาทีเนี่ย volume มันจึงเยอะ time frame วัน เอช ก็เยอะทุก time frame ตอนนี้มี volume ของทองคำเยอะมากนะคะดังนั้นเราเป็นเทรดเดอร์เราต้อง money management ให้ดีๆนะคะต้นทุนมันจะสูงขึ้นนะคะลุงบอกไว้เลยนะถ้าใครที่เทรดกองทุนไม่ว่ากันแต่ถ้าใครที่ทุนน้อยน้อยจนน้อยมากเนี่ยแนะนำให้ไปสอบกองทุนนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนอะเรามีต้นทุนแค่สามร้อยระยะ เอส แอล แค่สามร้อยปัจจุบันนะสามร้อยเอาไม่อยู่นะคะระยะ เอส แอล สามร้อยแทบจะเอาไม่อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะเดี๋ยวลุงจะยกตัวอย่างให้ฟังอันนี้ผิดก็คือผิดนะคะไม่เป็นไรผิดตามระบบ อ่ะนะคะแล้วก็อันเนี้ยนะคะลุงเขียนว่ากรณีที่เราเทรดนะคะสามระยะ เอส แอล สามร้อยจุดเนี่ยเราจะไม่เข้าเทรดแต่ในกรณีที่เราใช้แท่งเทียนอันนี้คือห้าร้อยจุดนะคะออเดอร์นี้เราตั้ง เอส แอล ไว้ที่ห้าร้อยจุดมันจะส่งผลอย่างไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงให้ดูนะคะ อ่ะกรณีนี้สมมุติว่าเรามีทุนอยู่เท่าไหร่คะห้าสิบดอลลาร์อ่าห้าสิบดอลลาร์เวลาเราจะเข้าออเดอร์นะคะเราก็หารเท่าไหร่คะระยะ เอส แอล ค่ะหารห้าร้อยจุดนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะออกออเดอร์ได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต โอเคเนาะอ่ะมาดูอันนี้อันนี้ระยะ เอส แอล อยู่ที่แปดร้อยจุดนะคะสมมุติว่าเรามีทุนต่อต่อครั้งในการเทรดคือห้าสิบดอล ใครมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปแล้วก็หารระยะ เอส แอล ก็คือแปดร้อยจุดนะคะระยะ เอส แอล มันไม่เท่ากันทีนี้มันก็จะออก lot size ได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะอ่ะมาดูต่อ ในอดีตอะค่ะถ้าทุนห้าสิบเหรียญ นะคะถ้าต้นทุนเราห้าสิบเหรียญนะคะมันจะออก lot size ได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แต่ณปัจจุบันนะคะมันจะออกได้ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด มันจะออกได้แค่เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์หก บ้าง ศูนย์จุดหนึ่ง บ้างนะคะมันไม่สามารถที่จะออก lot size ได้มากเหมือนในอดีตดังนั้นการ Money Management เป็นสาระสำคัญนะถ้าสมมติว่าคุณยังออก lot size เท่าเดิมระยะ เอส แอล คุณลึกขึ้นอันนั้นนะระวังนะคะดังนั้นเนี่ยต้องปรับสัดส่วนให้ดีๆเอาทุนที่เรารับความเสี่ยงได้ตั้ง หารระยะ เอส แอล นะคะสมมติว่าระยะ เอส แอล หนึ่งพัน จุด มันจะออก lot size ได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ท่านอย่าไปกดเหมือนเดิมก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ไม่ได้แล้วนะถ้าคุณจะกด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อะนะคะคุณต้องมีเงินทุนมากกว่าห้าสิบนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะถ้าใครไม่เข้าใจอะนะคะคุณมีไฟล์อันนี้อยู่แล้วเนาะลุงเอ่อจะให้ดูแค่คำว่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็คือเรามีทุนเท่าไหร่เราใส่เข้าไปนะคะเราจะหารยี่สิบเสมอเพราะหน้า Trade Setup เราใช้ยี่สิบครั้งต่อเดือนนะคะยี่สิบครั้งหมายถึงอะไรจำนวนครั้งที่เราเทรดตามค่าสถิตินะคะอ่ะเราก็จะหารยี่สิบมันก็จะตกต้นทุนต่อครั้งห้าสิบถ้าใครมีห้าร้อยก็ใส่ห้าร้อยนะคะมันก็จะตกต้นทุนในการเทรดต่อครั้งคือยี่สิบห้าดอลเอายี่สิบห้าเหรียญตั้ง นะคะแล้วก็หาร หารระยะ เอส แอล ค่ะถ้า เอส แอล ห้าร้อยจุดก็หารห้าร้อยมันก็จะออกออเดอร์ได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือตัวนี้ เนาะนะคะจะออก lot size ได้ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะคือประเด็นที่หลายๆคนพอร์ตแตกอะคือไม่ได้คำนวณนะว่าเงินของเราที่มีอยู่มันจะออก มันจะ ออกหลอตเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอกับ เอส แอล นะคะก็คือปกติแล้วมีเงินก็เทรดเลยพอเทรดเลยปุ๊บ ราคามันย่อลงมานิดนึงพอร์ตก็แตกละนะคะดังนั้นเนี่ยคำนวณให้ดีๆว่าทุนทุนทั้งหมด ทุนสะสมทุนทั้งหมดมีเท่าไหร่ถ้าทุนทั้งหมดมีสามร้อย นะคะมันจะเทรดได้ต้นทุนแค่สิบห้าดอลนะคะคุณก็สิบห้าดอลลาร์ตั้ง นะคะหารระยะ เอส แอล ระยะ เอส แอล ห้าร้อยจุด มันก็จะออก lot size ได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็คือตัวนี้นะคะถ้าท่านออกมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม สมมุติว่าท่านออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ราคามันลงมาไม่ถึงห้าร้อยจุดนะพอร์ตก็จะแตกละ นะคะหมายถึงว่าออเดอร์ไม้นั้นเราก็จะจะ จะจะ loss ไปเลยจะขาดทุนไปเลยนะคะดังนั้นเนี่ยณตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนตรงไหนมันเปลี่ยนตรงปริมาณการซื้อขายมันกระทบต่อ lot size มันกระทบต่อระยะ เอส แอล นะคะอันนี้คือสำคัญแต่ส่วนจุดเข้าออเดอร์สามเขียวสามแดงเหมือนเดิมเพราะอะไรตลาดมันมีสามเทรนด์ up trend down trend sideways trend ณวันนี้มันยังเป็นเหมือนเดิม ณวันนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมนะ ทีนี้อ่ะมาดูต่อนะคะสิ่งที่มันเปลี่ยนก็คือปริมาณการซื้อขายที่ส่งผลกระทบต่อระยะ เอส แอล กับ ที พี แต่เทรนด์ยังมีสามเทรนด์เหมือนเดิมนะคะมันจะเป็นแบบนี้ทุกๆปีมันไม่ใช่เพิ่งเป็นนะในอดีตแล้วตั้ง เอส แอล แค่ หนึ่งร้อย สองร้อย จุด ไปไล่ดูได้เลยนะคะในอดีต time frame ห้านาที เอส แอล หนึ่งร้อย จุดพอพอ ทองเริ่มขยับราคาขึ้น เอส แอล จากหนึ่งร้อยก็เป็นสามร้อยหน้าปัจจุบัน เอส แอล จากสามร้อยเริ่มขยับเป็นห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยเป็นพันนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจอ่ะถ้าเศรษฐกิจดี นะคะคนจะไม่ค่อยเทรดทองคำดังนั้นทองคำ volume จะน้อยแต่ณปัจจุบันเศรษฐกิจมันไม่ดีไงคนก็เลยหันมาเทรดทองพอเทรดเยอะๆเนี่ย time frame ห้านาทีจะมีคนแบบซื้อเยอะมาก time frame หนึ่งมันก็ส่งผลกระทบไปที่ time frame ใหญ่ๆใช่ไหมเพราะว่า time frame ห้านาทีเป็นส่วนหนึ่งของ time frame หนึ่ง เอช โฟร์ เอช แล้วก็ day ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยมันถ้าห้านาทีมีคนซื้อเยอะ สรุปหนึ่งชั่วโมงจะไม่เยอะเหรอเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้า time frame เล็กๆมี volume เยอะ time frame ใหญ่มันก็มี volume เยอะเช่นกันนะคะสมมุติว่าในอดีตเราซื้ออาหารซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งสามสิบบาทณปัจจุบันเราซื้อได้ไหมสามสิบบาทไม่ได้ทองคำก็เหมือนกันนะระยะ เอส แอล เมื่อก่อนแค่ร้อยจุดตอนนี้เราตั้ง time frame ห้านาทีเราตั้ง เอส แอล ห้าร้อย หนึ่งร้อยจุดอะมันแทบจะไม่ได้ปัจจุบันเราขอซื้อก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งสี่สิบเขาขายไหมไม่ขายนะคะเขาขายห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบคำถามก็คือณปัจจุบันน่ะเราจะตั้ง เอส แอล เท่าอดีตได้ไหม ไม่ได้เพราะ volume มันเปลี่ยน นะคะเพราะตลาดมันเปลี่ยนสภาพเศรษฐกิจมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเราจะทำแบบเดิมไม่ได้ ยังไงซะมันก็ต้องเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะมาดู มาดูต่อนะอ่ะวันที่เก้าถูกสองนะคะเดี๋ยวนะวันที่เก้าถูกสอง สักครู่นะคะอ่ะวันที่เก้า ถูกสองนะคะออกออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์หก ในอดีตคุณสังเกตดูว่าเราสามารถตั้งระยะ เอส แอล เท่ากันได้ทั้งหมดแต่ในปัจจุบันน่ะนะคะ lot size มันจะมันจะขยับตามระยะ เอส แอล มันจะไม่สามารถ fix ระยะ เอส แอล ได้ถ้าเราต้องการ fix ระยะ เอส แอล เป็นห้าร้อยจุด ต้องรอสามเดือนค่ะเมษาพฤษภามิถุนาต้องรอจบไตรมาสที่สองเราถึงจะสรุปผลได้ว่าปริมาณการซื้อขายอ่ะมัน fix คงที่ได้ที่เท่าไหร่ นะคะมันจะสามารถ fix ระยะ เอส แอล คงที่ได้ที่เท่าไหร่มันต้องมีสถิติไม่ต่ำกว่าสามเดือนหรือหนึ่งไตรมาสนะคะดังนั้นถ้าใครต้องการที่จะ fix ระยะ เอส แอล ว่า time frame ห้านาทีฉันจะตั้ง เอส แอล ห้าร้อยจุดในลักษณะแบบนี้ต้องรอหลังมิถุนายนนะคะณปัจจุบันอ่ะมันให้ให้ทำแบบแท่งปัจจุบันหรือแท่งก่อนหน้าไปก่อนก็คือใช้ เอส แอล นะคะตามตามระยะที่เราคำนวณได้เนาะก็คือเราเข้าแท่งนี้ เอส แอล ก็จะจะจะจบกันที่แท่งนี้เลยถ้ามันลงมาต่ำกว่าแท่งนี้เรายอมขายขาดทุนไปเลย นะคะอ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ระยะ เอส แอล time frame ห้า นาทีนะ ระยะ เอส แอล หนึ่งพันแปดร้อย จุด กรณีนี้ไม่เข้าเทรดนะคะ มันตรง trade setup แต่เราไม่เข้าเทรดเพราะว่าอะไรคะ เอส แอล ลึกเกินไป ทำไม เอส แอล มันถึงลึกคะ ปริมาณการซื้อขายมันเยอะ ดังนั้นใน ห้า นาทีเนี่ย ปกติไม่ควรไม่เคยมีคนมาซื้อขายเยอะขนาดนี้ แต่วันนี้ตลาดไปอะไรไม่รู้ คือคนมามาซื้อเยอะ เหมือนกับเราขายสินค้าที่ตลาดอะปกติโอ้โห เราผลิตสินค้าไปมันก็เพียงพอ แต่แต่แบบช่วงนี้คือของขาดตลาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการซื้อขายนะคะ อ่ะ อันนี้คือถูกนะคะสามแดงสามเขียวเราสามารถเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้ตาม trade setup นะคะ แล้วก็สามารถแบ่ง ที พี ได้เนาะ เพราะว่าตลาดเป็นเทรนใน volume ปริมาณเยอะๆ เราสามารถแบ่ง ที พี ได้ ใครใช้ เอ็ม ที ไฟว์ บ้างคะนะ เอ็ม ที ไฟว์ สามารถแบ่ง ที พี ได้ อันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราใช้กรณี fix ระยะ เอส แอล สามร้อย จุดไม้นี้จะเข้าไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่านะคะเราใช้แท่งเทียนปัจจุบันแท่งเทียนก่อนหน้าอะไรเงี้ยมันจะเข้าได้นะคะ ดูต่อนะคะ มาดูต่อวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็คือ อาร์ เอส แอล แท่งที่เราเข้าเลยคือแท่งนี้นะคะ แล้วก็ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองนะคะ หนึ่งต่อสอง หนึ่งไม้ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้า คุณก็แบ่ง ที พี เอา นะคะ ก็ว่ากันไปตามนั้นเนาะเอามาดูต่อนะคะ มาดูต่ออ่ะ อันนี้ผิดนะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิด คือเราเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้เห็นไหม เราเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้เนาะ ทีนี้เราตั้ง เอส แอล ไว้แท่งปัจจุบันคือแท่งนี้ เห็นไหม ราคามันย้อนไปกิน เอส แอล ปั้ง แล้วมันลงต่อนะคะ ในลักษณะแบบนี้ก็คือ ถ้าเราตั้ง เอส แอล แท่งเทียนก่อนหน้า มันก็จะหลบได้นะคะ แต่ระยะ เอส แอล มันก็จะลึกกว่าปกตินะคะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะว่าเราจะเอายังไง เราจะตั้ง เอส แอล แท่งปัจจุบัน แท่งก่อนหน้า หรือ Fix เอส แอล นะคะ หน้าปัจจุบันอย่าเพิ่ง Fix เอส แอล เพราะตลาดมันกำลังผันผวน เดี๋ยวรอมิถุนา มิถุนารุ่งจะแจ้งว่า time frame ห้า นาทีควรจะตั้งระยะ เอส แอล อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อใน time frame ห้า นาทีเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ อันนี้ปกตินะคะ เราจะไม่เข้าเทรดเนาะ เพราะว่า เอส แอล มันเกินเท่าไหร่คะ สามร้อย จุด อ่ะ ถ้าเราเข้าเทรดเราอาจจะโดนเกี่ยว เอส แอล เราขึ้นต่อได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ระยะ เอส แอล แท่งปัจจุบันก็คือตรงนี้ประมาณ สี่ร้อย จุด ถ้าเราใช้ เอส แอล แท่งก่อนหน้าก็จะประมาณ หกร้อย นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ แต่ว่า อาร์ อาร์ ของเราอ่ะมัน หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะแบ่งไม้ ที พี อย่างไร ถ้าคนมีทุนน้อยก็คือไม้เดียวจบ แต่ถ้าคนมีทุนเยอะ สมมุติว่ามันขึ้นไป หนึ่งต่อสอง คุณก็แบ่ง ที พี ขึ้นไป หนึ่งต่อสาม คุณก็แบ่ง ที พี ขึ้นไป หนึ่งต่อสี่ คุณก็แบ่ง ที พี ใช้ เอ็ม ที ไฟว์ ง่ายสุดนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะ วันที่ สิบเจ็ด ผิดหนึ่งถูกหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะ มาดูต่อนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าถ้าเรามีหลายไม้มันจะดีมากๆเลยนะนะคะมัน run ที พี ได้แบบ สามพัน สี่พัน จุดเลยนะคะก็ตามนั้นนะคะอ่ะมาดูนะ อ่ะเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะคะเข้าออเดอร์ตรงนี้ตั้งระยะ เอส แอล แท่งปัจจุบันตรงนี้ได้ตั้ง เอส แอล แท่งก่อนหน้าตรงนี้ได้นะคะก็คือประมาณหกร้อยจุดกำลังดีเนาะนะคะแท่งก่อนหน้าปกติแล้ว time frame ห้านาทีในอดีตอะมันใช้แค่ ร้อย สองร้อย จุด แล้วก็ปัจจุบันน่ะก่อนหน้านั้นต้นอ่าตั้งแต่ปีห้า หก ห้า หก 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 เจ็ดเนี่ยลุงให้ใช้ เอส แอล ประมาณสามร้อยจุดมันเอาอยู่นะแต่ณปัจจุบันเนี่ยสามร้อยจุดเอาแทบไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะ volume มันเยอะนะคะไม่ใช่จุดเข้าไม่ถูกนะจุดเข้าคือปกตินะคะจุดเข้าคือปกติอ่ะมาดูต่อนะคะวันถัดมาวันที่อะไรคะเนี่ยวันที่ยี่สิบสามนะก็คือเข้าปกตินะวันที่ยี่สิบสามก็สามเขียวสามแดงถ้าใครที่เพิ่งมาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรก คุณต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอต้นๆน่ะนะว่ามันเข้าเทรดอย่างไรนะคะก็คือสามเขียวสามแดง ให้เส้นสีแดงเป็นเส้นแนวต้าน นะคะแล้วก็มีแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นสีแดงมีราคาปิดของแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นสีแดงแล้วก็ข้างล่างก็แดงเราจึงเรียกมันว่าสามแดงจริงๆแล้วรากเหง้าของการเทรดเทคนิค sniper เนี่ยมันเทรดมาจาก trend line นะคะ มันเทรดมาจากแนวโน้มนะคะใช้แนวโน้มเลยแทบจะไม่ได้ใช้ price action นะคะก็คือใช้แนวโน้มเป็นหลักนะคะเทรนก็คือแนวโน้มเราจะตี trend line ประกบก็ได้ถ้าใครตีเป็นก็อยากจะให้ตีประกบนะคะแต่ถ้าใครตีไม่เป็นก็ใช้แนวต้านแนวต้านเนี่ยมันเป็นแนวต้านคือแนวต้านค่าเฉลี่ยนะคะนำแท่งเทียนมาคำนวณเป็นจุดแล้วก็พอตออกมาเป็นเส้นกราฟค่าเฉลี่ยนะคะ อ่ะมาดูต่อ อ่ะมาดูต่ออันนี้ผิดผิดเราก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ อ่ะนะคะนี่ผิดเนาะนะคะถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้มันคืออะไรนะคะคุณต้องย้อนไปดูต้นวิดีโอนะลุงอธิบายไปแล้วนะคะกรณีนี้นะที่ลุงเขียนว่าไม่เทรดอะไรเงี้ยคือต้นวิดีโออธิบายชัดเจนมากนะคะตอนนี้เรามาอยู่ท้ายๆวิดีโอแล้วเนาะนะคะเราก็จะสรุปเลยนะคะอันนี้สรุปนะคือลุงอ่ะอัดวิดีโอถึงประมาณวันที่ยี่สิบหกนะคะเนี่ยวันที่ยี่สิบหกอัดวิดีโอนะคะอัดวิดีโอวันที่ยี่สิบหกนะคะทีนี้นะคะวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยไม่มีจังหวะเข้าเทรดเพราะว่าอะไรคะข้างล่างเป็นสีอะไรคะสีเขียวเนาะตรงนี้นะที่เมาส์ชี้นะข้างล่างเป็นสีเขียวนะคะเนี่ยมันก็เลยอืมไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้เนื่องจากมันไม่ตรง trade setup นะคะ อ่ะนะคะก็ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นเทรดได้ไหมเทรดได้ไหมคะถ้ามันตรง trade setup ก็เทรดได้แต่ว่า ช่วงเช้าอ่ะช่วงเช้าคุณว่างกันหรือเปล่าล่ะถ้าช่วงเช้าคุณว่างนะคะถ้ามันตรง trade setup อย่างเงี้ย คุณก็เทรดได้นะคะเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างนี้ตรง trade setup ไหมคะ ตรงนะคะ มีเส้นสีแดง ปิดใต้เส้นแดง แล้วก็ข้างล่างเป็นแดง อันนี้ตรงไหมคะ อันนี้ตรงไหม ไม่ตรง เพราะว่าอะไร เป็นสีเขียว ข้างล่างเป็นสีเขียวไม่ตรง มันต้องอันนี้ตรง ดังนั้นเวลาเข้าออเดอร์เราจะรอจังหวะนี้ จังหวะนี้จะไม่เข้า ถ้าเข้าตรงนี้ยังไงก็โดน เอส แอล นะ ปกติเราถึงไม่เข้าไง ถ้าเราเข้าอันแรกเนี่ย เห็นไหม เราเข้าอันแรกตรงนี้มันไม่ตรง trade setup แต่เรารีบ เราไม่ จริงๆแล้วไม่ควรเข้า แต่เรารีบ มันก็เข้าไปปุ๊บชน เอส แอล เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเรารอได้ รอตามเทคนิคสามเขียวสามแดง มันก็จะลดความเสี่ยงนะคะ เข้าออเดอร์ตรงนี้ แล้วก็วิ่งลงมาข้างล่าง นะคะ การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะ คิดพิจารณาให้ดีนะคะ ก็วาง money management ให้ดีๆนะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างไร ตลาดมันก็มีแค่สามเทรนด์ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนคือ volume มีคือปริมาณการซื้อขาย เมื่อก่อนนะ เอส แอล สามร้อย จุดเอาอยู่นะคะ คือถ้า volume อ่ะมันเยอะนะคะ ปริมาณการซื้อขายมันเยอะขึ้น หนึ่งแท่งเทียนเนี่ยมันก็จะมีปริมาณการซื้อขายที่มันเยอะตาม ทีนี้สาระสำคัญของมันอ่ะ สาระสำคัญของมันอะนะคะ คือการออก lot size ที่ลุงห่วงที่สุดคือการออก lot size นะคะ พยายามนะคะ พยายามนะคะ คำนวณ lot size ทุกครั้งในการออกออเดอร์นะคะ เช่นถ้าคุณมีทุนทั้งหมดทั้งพอร์ตอะสมมติว่าคุณมีทุนห้าร้อยอ่ะคุณก็ใส่ไปห้าร้อย เอา ยี่สิบ ครั้งหาร ยี่สิบ ครั้งเกิดจากอะไร ก็คืออ่ะ ในระบบเทรดของ Sniper Trading เนี่ยนะคะ ในระบบเทรดของ Sniper Trading เนี่ยนะคะจำนวนครั้งที่ผิดติดต่อกันเยอะที่สุดก็คือ ห้า ครั้ง ตั้งแต่เทรดมาสำหรับทำเพียง ห้า นาทีเนี่ยจำนวนครั้งที่ผิดติดต่อกันเยอะที่สุดอ่ะมันจะมีอยู่ ห้า ครั้งอ่ะอันนี้ สอง ครั้งไม่เป็นไร มันจะมีอยู่ ห้า ครั้งลุงจำไม่ได้ว่าตรงไหนอ่ะนะคะ มันจะมีอยู่ ห้า ครั้งที่ผิดติดต่อกันนะ ที่แบบอันนี้ สาม ครั้ง หมายถึงจังหวะนรกอ่ะมันจะมีจังหวะนรกที่ผิดติดต่อกัน ห้า ครั้งเดี๋ยวนะ อ่ะไม่มีแต่จริงๆเนี่ยมันมี database อีกตัวหนึ่งนะที่ก่อนหน้านั้นนะที่ลุงทำอ่ะคือลุงสามารถเจอนะคะเจอว่ามันผิดติดต่อกัน ห้า ครั้ง ดังนั้นถ้าเรามีกระสุนมีเงินทุน ยี่สิบ ครั้งมันผิดไป ห้า เรายังเหลืออีก สิบห้า ไว้แก้ไข แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีแค่ ห้า ไม้ เงินในพอร์ตอ่ะสามารถเทรดได้แค่ ห้า ครั้งอ่ะมันไม่พอนะคะ ถ้าเงินในพอร์ตเทรดได้ ห้า ครั้งใช่ไหมมันผิดติดต่อกันไป หนึ่ง สอง สาม มันผิดติดต่อกันไป สาม ครั้งละ คุณเหลือกระสุนในพอร์ตแค่ สอง ครั้ง มันก็จะกระทบต่อสภาพจิตใจนะคะ ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ย money management ให้ดีๆ เราต้องหาร ยี่สิบ เสมอ เพราะหน้า trade setup ของเราเป็นแบบนี้ ถ้าคุณไปใช้ trade setup อื่น อาจจะต้องเป็น หนึ่งร้อย อาจจะต้องเป็น ห้าสิบ อาจจะต้องเงินในพอร์ต อาจจะต้องเตรียมไว้ หนึ่งร้อย ออเดอร์ หนึ่งร้อย ไม้ เคยได้ยินไหม back test หนึ่งร้อย ไม้ แต่เงินในพอร์ตมีแค่ ห้า ไม้อย่างเงี้ย แล้วจะ back test ไปเพื่อ นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องสมดุลนะคะ ทุกอย่างต้องสมดุลนะ ดังนั้น ยี่สิบ ครั้งมาจากไหน มาจากค่าสถิตินะคะของเทคนิคนี้นะคะมีการผิดติดต่อกัน ห้า ครั้ง ดังนั้นเราจะเตรียมกระสุนไว้ ยี่สิบ นัด ถ้ามันผิดไป ห้า เราก็ยังเหลือ สิบห้า นัด การเตรียมกระสุนหรือการเตรียมเงินขึ้นอยู่กับ Trade Setup ของเรานะคะอ่าถ้าสมมุติว่าเราเตรียมไว้สัก สามร้อยอ่ะมันก็จะเทรดได้ ยี่สิบ ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ครั้งละ สิบห้า ดอลก็เอา สิบห้า ดอลลาร์เนี่ยตั้ง หารด้วยระยะ เอส แอล ระยะ เอส แอล เท่าไหร่ ห้าร้อย ก็หารไป ห้าร้อย มันก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม อืมมันก็จะได้ประมาณนั้น ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้คำนวณอยู่ๆคุณออก คุณออกสัก ศูนย์จุด อ่ะ ศูนย์หก เนี้ย ศูนย์จุดศูนย์หก เนี้ยนะคะ ระยะ เอส แอล ของเรา ห้าร้อย จุดมันจะไม่ได้แล้วนะ ระยะ เอส แอล จะได้แค่ สองร้อยห้าสิบ ถ้าราคาลงมา สองร้อยห้าสิบ ปุ๊บ คุณจะไม้นั้นคุณจะโดน stop out ไปทันที คุณจะโดนขาดทุนไปทันที คุณจะ loss ทันที คุณจะโดนปิดออเดอร์ไปทันที ทั้งๆที่คุณวางระยะ เอส แอล ไว้ ห้าร้อย นะคะ คุณวางระยะ เอส แอล คุณตั้ง เอส แอล ห้าร้อย จุด แต่คุณออก lot size ผิด คุณออก ศูนย์จุดศูนย์หก มันจะได้แค่ สองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณออก lot size ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะ เวลาราคาลงมาไม่ถึง ห้าร้อย คุณก็จะได้กำไรไหมนั้นนะคะ ถ้าใครยังยังคิดคิดไม่ออกคิดไม่ทันเนี่ยให้กลับไปดูในเรื่องของวิดีโอที่ชื่อว่าบริหารความเสี่ยงนะคะ วิดีโอบริหารความเสี่ยงมันจะอธิบายนะคะอธิบายจุดแต่ละจุดให้ฟังให้เข้าใจนะคะ ของบางอย่างมันต้องทดสอบนะ ทดสอบ demo ก็ได้นะคะ เราจะได้เข้าใจเราจะได้คำนวณเป็นการคำนวณนะมีสาระสำคัญ เช่นคุณมีเงินอยู่ก้อนคุณไปซื้อของ คุณยังไม่รู้เลยว่าเขาจะทอนให้คุณเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วเราจะเอากำไรที่ไหนมา ดังนั้นการคำนวณคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นพื้นฐานไปทำความเข้าใจให้ตรงกันนะคะว่าถ้าเรามีเงินเท่านี้เราซื้อไปเท่านี้ออก lot size เท่านี้ต้นทุนต่อครั้งเท่าไหร่นะคะแล้วเราได้กำไรเราจะได้เท่าไหร่ มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอะไรเงี้ยไปไปทำความเข้าใจนะคะ เทคนิคเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการบริหารเท่ากับการคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าคุณเก่งทุกวิชายกเว้นคณิตศาสตร์ คุณไม่เข้าใจเลย คุณหาเงินมาได้เท่าไหร่อ่ะคุณซื้อของไปเขาทอนผิด เราก็ไม่รู้แล้วเราจะจะอยู่ได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะบวกลบคูณหารในเรื่องของการคำนวณค่าสถิติพวกทุกเนี้ยต้องเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ย คุณตั้ง เอส แอล ไว้ห้าร้อยอ่ะราคามันลงมาแค่สองร้อยพอร์ตคุณก็ปลิวละ เพราะว่าอะไรคุณซื้อในปริมาณที่เยอะเกินไป คุณออก lot size ในปริมาณที่มันเยอะเกินไป ดังนั้นการออก lot size การตั้งระยะ เอส แอล นะคะต้องสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุป time frame ห้า นาทีนะคะ Time frame ห้า นาที กรณี Fix เอส แอล ตั้งระยะ เอส แอล สามร้อย จุดนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ยมันจะได้แค่ สี่ร้อย ดอลกำไรอะนะ มันจะได้การเข้าออเดอร์แค่ สิบ ออเดอร์ได้กำไรแค่ สี่ร้อย นะคะ แต่ถ้ากรณีที่ การตั้ง stop loss นะคะ แท่งปัจจุบันนะคะ หรือว่าแท่งก่อนหน้าก็ได้นะคะ มันก็จะมีการเทรดทั้งหมดอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ออเดอร์ ใน ยี่สิบห้า ออเดอร์นะ มีผิด มีถูก มีผิด มีถูก ก็คือมีผิดอยู่ สิบ ครั้ง มีถูกอยู่ สิบห้า ครั้งนะคะเบ็ดเสร็จแล้วก็จะได้กำไรประมาณพันดอลถ้าคิดเป็นบาทไทยก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ ทุนประมาณพันหนึ่งนะคะ ถ้าทุนน้อยก็ขยับไปตามสัดส่วนของเงินทุนนะคะ ก็คือเวลาขาดทุนทีนึงจะขาดทุนไม่เกิน ห้าสิบ ดอลถ้าได้ก็จะได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ยกเว้นคุณแบ่งมาให้ ที พี คุณก็จะได้เยอะกว่า หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจในเรื่องของ เอ๊ะ ห้าสิบ มาจากไหน หนึ่งร้อย มาจากไหนเนี่ยให้กลับไปดูไฟล์ Money Management นะคะ เราจะ fix ต้นทุนนะคะ เราจะ fix ต้นทุน คือทำอะไรก็ตามมันต้องรู้ cost มันต้องรู้ต้นทุน ถ้าเราไม่รู้ต้นทุนเราก็จะรับรู้กำไรไม่ได้ ถ้าคุณขายอาหารคุณไม่รู้ว่าต้นทุนต่อชามมันเท่าไหร่ แล้วแล้วคุณจะเคาะราคาขายอย่างไรนะคะ การเทรดก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่รู้ต้นทุนต่อครั้งในการเทรด แล้วแล้วเราจะเอากำไรมาจากไหนนะคะ อ่ะนะคะ การลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะ ระมัดระวังนะคะอ่ะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ